รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
มีข่าวสกัดพี่ก็มาว่าหลิวว่าเหรอ เมียน้อยเจ้าของค่าย
ไม่เคยพูดเรื่องข่าวเรื่องพวกเนี้ยเนี่ย3คนผัวเมียมีรุ่นพี่ถามเราตรงๆเลยว่าเราเป็นเมียน้อยพี่ปอนเหรอหรือว่าแบบฮะ คบกันมา8 ปีถึงขั้นเกือบจะแต่งงาน
ตอนแรกเขาเข้าใจเราเพราะว่าเราทำงานด้านนี้เราก็ไม่อยากแต่งพอเราเริ่มอยากแต่งเขาก็ไม่อยากแต่งแต่เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Club Friday Show ครับเปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังนะครับเราเจอกันทุกวันเสาร์ 11 โมงช่องวันแบบนี้เหมือนเดิมครับวันนี้ครับแขกรับเชิญของเราต้องบอกว่าเป็นลูกทุ่งสาวที่แจ้งเกิดย้อนกลับไป 20 ปีได้แล้วมั้งนะกับสะใภ้นายกตอนนั้นต้องบอกว่าโอ้โหดังสนั่นมากเลยเพลงนี้แต่จริงๆแล้วตลอดระยะทางก็เต็มไปด้วยขวากหนามเธอต้องทนกับการแอนตี้ดูถูกคำครหาเยอะแยะมากมายรวมถึงสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดก็คือการถูกมองว่าเป็นเด็ก เสี่ยเจ้าของค่ายหรือโทษนะเป็นเมียน้อยเจ้าของค่ายถ้าให้พูดกันชัดๆไปแบบนั้นนะครับรวมถึงเรื่องหัวใจในชีวิตไม่เคยสมหวังในความรักเลยมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้เปิดหมดใจนั่งอยู่ตรงนี้ครับหลิวอาจารียาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อาสวัสดีค่ะพี่อาค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวยจริง เดินเข้ามาโลกสว่างเลยค่ะ
โอ้โหจริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
ถูกต้องเลยแต่ไหนๆมาถึงตรงนี้ทั้งทีแล้วแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะไม่ขอฟังเสียงกันสักนิดนึงเลยเหรอ
อ่าต้อง
ได้ค่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
งั้นเป็นเพลงคาถาขอใจแล้วกันนะคะ
ค่ะค่ะ
ชิเมโจได้ ชิเมโจได้ ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมาชิเมโจได้ ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมา
อ่ะ ย้อนภาพไปดูบรรยากาศจากมิวสิกวิดีโอของหลิวสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับว่าตอนนั้นเป็นแม่ทำไมล่ะคะ
อุ๊ยไม่อยากให้ดูเลย
เราจะเห็นวิวัฒนาการของอะไรหรือเปล่า
มันจะ original มาก
เราไปดูครับหน้าของตัวถังตอนออกจากโรงงานครับ
โอ้โห
หวั่นไหวและใจเต้นคับอก ลูกชายนายกมาตกหลุมรัก ขันมาเขาแห่มายิ่งใหญ่
ตอนนั้นผอมมากค่ะ
คุณหญิงคุณนายและเดินกันให้
มันก็เป็นทรงเด็กอ่ะ
ควัก
ค่ะตอนเด็ก
นะ
นายกพ่อผู้ใจดีบอกสะใภ้คนนี้สวยดีน่ารัก มีมนต์เหมือนในนิยายจะเสกให้
<laughs> เหลี่ยมอยู่เลยตอนนั้นโบยังไม่เข้า
อ๋อ
<laughs>
เฮ้ยหนูยังมีทรงเดิมอยู่นะ ตอนนั้นหนอนชาเขียวดัง
ค่ะ
โอ้โห
ว้าว
นี่คนแต่งเพลงก็เก่งมากเนาะ
เนาะเก่งมากเลยเนาะ
เก่งมากเลยอ่ะ
มันเป็นเพลงติดหูมันเป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบ
ใช่
ฟังปุ๊บแบบเออ
บวกมากเลยอ่ะ
อื
น่ารักมาก
ค่ะค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนลูกทุ่งมาแต่ไหนแต่ไรเลยป่ะคะ
ม ไม่ค่ะจริงๆแล้วคือถนัดเพลงสตริง
เห็นบอกว่าช่วงหนึ่งคือไม่ฟังเพลงสตริงเลย เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะเข้าไป
ไม่ฟังเลย ถูกต้องค่ะเพราะ
ฝึกแต่เพลงลูกทุ่งอย่างเดียว
เราไปอยู่ในวงดนตรีวงหนึ่งใช่แล้วเราอ่ะได้รับหน้าที่คือร้องเพลงสตริงอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยมีลูกเอื้อนลูกคอใดๆ
ที่ร้องเพลง อื
ในการร้องเพลงลูกทุ่งแล้วพอเข้ามาในวงการอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะถูกแอนตี้
ม ใครแอนตี้เหรออาถามกันตรงๆไม่ต้องระบุชื่อหรอกนะแต่หมายความว่าอย่างเช่นกลุ่มคนแบบไหนเหรอ
ใครแอนตี้ คือนักข่าวดีกว่าเขียนข่าว
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แอนตี้ผ่านหนังสือดังเลยค่ะหนังสือเล่มหนึ่งเขาเอาเปรียบเทียบกับนักร้องรุ่นพี่พี่แคทริยามาลาสี
ค่ะ อืม
อืม
ซึ่งตอนนั้นหลิวคือโชว์สะดือนุ่งสั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือหมายถึงเสื้อผ้าของเรา
มัน ด้วยและเสียงก็ไม่ได้ดีเด่อะไรเพราะตอนนั้นหลิวก็ไม่ได้แบบไม่มีลูกคอเลยว่าง่ายอะค่ะคือ
ค่ะ
ตอนนั้นคือสะใภ้นายกหรือยัง
ไม่ค่ะตอนนั้นบุษบาแดนเซอร์
ก่อน นั่นคือชุดแรก
มันใช่ค่ะชุดแรก
ถึงคิวต้องออกไปหน้าเวทีเจอไฟแสงสีคนดูมากมายเต้นให้ระเบิดเต้นด้วยหัวใจด้านหน้าด้านในเอาเต้นกันหน่อย
โดน ดูถูกอะง่ายๆก็คือเหมือนกับ เอ้ยนี่เป็นนักร้องอะไรอะขายเสียงหรือขายรูปร่างหน้าตาหรอเพราะเสียงมันไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยไปเจอครูเพลง
อืม
หลิวก็เลยแบบว่าเห็นเขาอะแต่งเพลงให้กับรุ่นพี่เรา
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราชอบผลงานอยากร้องเพลงช้าเพราะๆสักเพลงหนึ่งก็เลยขอสวัสดีค่ะอาจารย์หนูขอแบบร้องเพลงอาจารย์ได้ไหมคะอาจารย์แต่งให้หนูสักเพลงได้ไหมเป็นเกียรติหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าอย่างเธอเหรอจะร้องได้หรือว่า อึ้ง คือมันอึ้งนะ
เออ เออเออเออ
อยู่ดีก็แบบโดนว่าอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำพูดคำจาเหล่านั้นมีผลมีอิทธิพลยังไงกับหัวใจเราบ้าง
ร้องไห้เลยค่ะอิทธิพลคือ <laughs> ร้องไห้
อืมค่ะ
ทำไมจะต้องพูดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันเสียใจนะเพราะว่าเราไปด้วยความแบบเด็กน้อยตอนนั้นอายุ16ร้องไห้แล้วก็แบบสะอึกสะอื้นเลยค่ะแล้วก็มีครั้งหนึ่งก็ไปร้องเพลงครั้งแรกบนเวทีใหญ่ด้วยออกอัลบั้มแรกอะค่ะแล้วก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
เหมือนเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้
ไปร้องใช่ค่ะคอนเสิร์ตใหญ่เลยสนามหลวงคือคนเยอะมาก
โอ้ลองสนามหลวงเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ร้องล่ม
อ๋อเหรอ ล่มเลยเหรอ
<laughs> ล่มค่ะ
ทำไมคะมันตกใจมันตื่นเต้นหรืออะไร
มันค่ะหนึ่งตื่นเต้นสองก็คือเราไม่รู้ว่านักร้องมืออาชีพเขาปฏิบัติตัวกันยังไง
ไม่ได้ sound check ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้
ยื่นไมค์แล้วเธอขึ้นไปเพลงเล่น
ขึ้นเลยนักร้องวงอ่ะเราก็ไม่ได้ซ้อมก็เลยแบบ
ฉันก็ขึ้นเหมือนนักร้องวงแหละแต่ขึ้นไปสนามหลวงแม่เจ้า
อะไรอย่างนั้นแล้วคนเป็นหมื่นแล้วเราก็แบบอุ๊ยเฟลมันคือมันร้องไม่ดีเลยหนึ่งผิดคีย์สองเสียงไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
ลงเวทีมาก็คือโดนว่าแบบเธอจะเป็นนักร้องอาชีพเธอต้องซ้อมเธอต้อง
พูดตรงๆนะถ้ามองย้อนกลับไป เราก็อ่อนด้อยจริง
อ่อนด้อยมากค่ะยอมรับเลย
และสุดท้ายเรายังไงอะไรทำให้เราฮึด
หรือก็เลยถาม คุณพ่อบุญธรรมเขาบอกเธอก็ต้องหนึ่งออกกำลังกายทุกวันวันละอย่างต่ำ45 นาทีนะสองคือเลิกฟังทุกอย่างที่มันเป็นสตริงสากลอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะและฟังแต่เพลงลูกทุ่งแล้วก็ซ้อมให้ได้วันละ2
ค่ะ
ชั่วโมง
ย้อนกลับไปตอนเด็กๆอะค่ะรู้ตัวตอนไหนที่เราว่าเราเป็นคนที่ร้องเพลงได้
จุดเปลี่ยนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันร้องดีจังเลยฉันร้องดีกว่าอะไรเงี้ยก็คือตอนนั้นอะ <laughs> มันเหมือนงานโรงเรียนนะคะแล้วมันมีรุ่นน้องคนหนึ่งร้องเพลงบลักสีดำเขาร้องเพี้ยนอะเราร้องดีกว่าเยอะเลยทำไมเราไม่ขึ้นไปอยู่บนนั้น
ค่ะ ค่ะๆ
เราขึ้นไหม
ยังไม่ขึ้น
อ๋อนึกว่าขึ้นเดี๋ยวนั้นเลย
แค่คิด
แค่คิดรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมน้องเขากล้าแต่ทำไมเราไม่กล้าวะอะไรเงี้ยก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่เริ่มเข้าไปประกวดร้องเพลง
เฉยๆ
จนก็มีครั้งที่ชนะได้ที่หนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็ได้ชมเชยอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าไปประกวดร้องเพลงงานงานหนึ่งเป็นเหมือนกับเป็นของเชียงใหม่อะค่ะคัดจาก80เหลือ40เหลือ20แล้วก็เหลือ4คนสุดท้าย
ครับ
อืม
ให้ไปประกวดเป็นเวทีใหญ่แล้วก็ได้รางวัลที่1มาค่ะ
เย
ซึ่งเอาจริงๆนะตอนนั้นประกวดเพราะเราตั้งใจอยากเป็นนักร้องอาชีพ
้
ไม่ยายส่งไปเฉยยายบอกว่าลองไปดู
ใหญ่ผู้ผลักดัน
<laughs> ยายบอกว่าลองไปดูลูกอะไรอย่างเงี้ยถ้าได้ก็ดี
แต่ในความเป็นจริงแล้วนะวันนั้นน่ะได้เงินมา 10,000 บาทจากรางวัลก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตมาก
เรื่องใหญ่มากๆคือ
ตอนเด็กๆครอบครัวหลิวเป็นยังไงบ้างคะ
อุ๊ยครอบครัวมีฐานะค่ะยากจน <laughs> เสียดาย
<laughs> เพราะเขามีฐานะยากจน
ขอเล่นนิดนึงขอเล่นนิดนึงค่ะก็
<laughs> มีฐานะยากจนจนขนาดไหน
ค่ะ ไม่มี <laughs> แทบจะไม่มีเงินซื้อน้ำปลากินอ่ะค่ะต้องไปยืมข้างบ้านแล้วก็โดนดูถูกแค่น้ำปลาเธอยังไม่มีซื้อเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ก็ถ้ามีก็ไม่มาขอสิ
ใช่แล้วมันเป็นอะไรที่แบบโดน ว่ะอะไรเงี้ยทำไมไม่มีอ่ะ
หลิวเติบโตขึ้นมากับคุณตาคุณยาย
คุณค่ะ
คือคุณพ่อกับคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่เรายังอายุเท่าไหร่
ค่ะ อายุ 2 เดือน
โอ้โฮ
2 เดือน
ค่ะ
เด็ก
เอง
ใช่ใช่
มาก ค่ะ
แล้วก็คุณแม่ก็ไปอยู่เชียงใหม่ไปทำงานแล้วก็คุณพ่อก็แยกย้ายแต่ว่าท่านก็จะส่งเสียถึงแค่ป.6
อืมค่ะในความลำบากตรงนั้นเรารู้สึกว่าลำบากลำบากเลยก็ไม่เป็นไรเราก็จะเดินหน้าต่อไปของเราเรื่อยๆ
คือโชคดีอย่างหนึ่งก็คือเราเป็นคนที่คิดดี
อืม
คิดบวกตลอดหรือไม่เคยรู้สึกว่าเต็งด้อยคุณตาคุณยายอะ เหมือนให้ความรักเราถึงแม้เราไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่แต่ท่านก็เปรียบเหมือนพ่อกับแม่เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าขาดพ่อก็ส่งอยู่ ตอนถึงป.6
ค่ะ
แล้วคุณยายก็ส่งถึงแค่ม.3 วันนั้นน่ะเป็นวันที่เรารู้สึกว่า เอ้ย ยายทำไมถึงพูดอย่างนั้นกับเราก็คือ ยายอาจจะไม่ได้ส่งลูกเรียนแล้วนะจนถึงปริญญาตรีเพราะยายก็ไม่มีเงินแล้วเราก็บอกไม่เป็นไรยาย เดี๋ยวลูกจะส่งตัวเองเรียนเอง
ค่ะ
ซึ่งรู้หรือยังว่าจะส่งยังไง
ไม่รู้
แล้วก็ไม่มีเงินด้วย
ไม่มี
แต่
ก็พูดไปอย่างนั้นเองเลย
พูดไปอย่างนั้นเอง
มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่มันเป็นบังเอิญมันเป็นการปักธงในสิ่งที่ถูกด้วย
ถึงบอกว่าหลิวโชคดีที่ อยู่ดีความคิดบางอย่างที่มันดีๆอ่ะมันจะชอบเกิดขึ้นกับตัวเราเองพูดไปหรือคิดไปโดยที่เราไม่ได้รู้เลยว่าแนวทางมันจะมายังไงแต่ว่าเราปักธงไว้ว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะส่งตัวเรา
อืม
อ่ะแล้วพูดไปแล้วทำยังไงล่ะทีเนี้ย
เอง
ก็มีข่าวสกัดพี่ก็มาว่าหลิวว่าเหรอ เมียน้อยเจ้าของค่ายไง
ไม่เคยพูดเรื่องข่าวเรื่องพวกนี้ก็จะมีคนมาว่า เนี่ย3คนผัวเมียเหรียญนอนตักข้างนึงหลิวนอนตักข้างนึงมีรุ่นพี่
อ๋อข้างหนึ่ง
ท่านหนึ่งถามเราตรงๆเลยว่า เราเป็นเมียน้อยพี่ปอนเหรอ
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก